ผมบอกกับพี่น้องเลยว่า เรื่องชีวิต เล็กน้อยมาก เพราะว่า มันไม่ได้คนที่เสียชีวิต ไม่ได้เป็นพวกผม แต่เป็นพี่น้องประชาชน คือถ้าเป็นพวกผม มันก็เป็นชีวิต ของพวกผม แต่ชีวิตของคนอื่น มันเจ็บปวดเพราะพวกผมเป็นพวกที่รอดชีวิตอยู่ และก็รู้ว่า
ให้มันฆ่าทำหาอะไรกันนักหนา
ถ้าเขาขยับมาถึงเวที พี่น้องเราพร้อมจะพลีชีพกันอีกไม่รู้กี่ร้อย กี่พันชีวิต เพราะฉะนั้น ผมจึง ด้วยความรู้สึกที่เข้าใจนะ เราได้ร่วมทุกข์ร่วมสุข กันมายาวนานที่สุด และก็รู้กันว่า และก็รู้กันว่า อีกไม่รู้อีกกี่ชีวิต เพราะฉะนั้น วันนี้ไม่ใช่ยอมจำนน แต่ไม่ต้องการให้พี่น้องเพื่อนเราต้องเสียชีวิตอีกแล้ว ผมรู้ว่าพี่น้องก็ขมขื่น พวกผมก็เจ็บปวดไม่ได้แตกต่างกัน แต่ทนความตายของพี่น้องไม่ได้อีกต่อไป พวกผม เพื่อนๆจะเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมรู้ว่าพี่น้องก็ขมขื่น และก็ ทุกทุกคนที่ขึ้นมาบนแห่งนี้ ยังนึกคำพูดไม่ออกด้วยซ้ำว่า เราจะพูดกับพี่น้องเราอย่างไร เพราะหัวใจพี่น้องเลยความตายกันมาทุกคน ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราหยุดความตายของพี่น้องเรา แต่การต่อสู้ ยังไม่สิ้นสุด เพราะพี่น้องคนแล้วคนเล่าครับดินแดงก็ยังตายอยู่ ศาลาแดงก็ยังตายอยู่ และอีกหลายที่ก็ยังตายอยู่ เรามาช่วยหยุดความตายกันก่อนเท่านั้นเองหัวใจการต่อสู้ ไม่เคยหมดจากหัวใจพวกเรา ผมรู้ว่าสอชทหารบุกมาถึงที่นี่พี่น้องก็พร้อมพลีชีพกันทุกคน พวกผมทนเห็นภาพนี้ไม่ได้ ผมต้องขออภัยพี่น้อง พี่น้องฟังผมเลยนะครับ พี่น้องก็รู้ว่าพวกผมไม่เคยทรยศกัน แต่เรารักษาชีวิตพี่น้องเรา กว่าจะมาถึงเวทีผมไม่รู้ว่าอีกกี่สิบชีวิต หรืออาจจะเป็นร้อยชีวิต เมื่อมาถึงเวทีก็ไม่รู้อีกกี่ร้อยชีวิต เรามาขอหยุดความตาย เพราะอย่างที่ผมบอกกันถ้าความตายมันเกิดขึ้นกับพวกผม แต่นี่ความตายมันเกิดขึ้นกับพี่น้อง อย่างนี้ครับพี่น้องที่เคารพ การต่อสู้ ยังไม่สิ้นสุด แต่วันนี้ขอหยุดความตายของพี่น้องเราเถิด ได้โปรดอย่าต่อว่าพวกผมเลย นะครับ รู้ว่าพี่น้องเจ็บปวด พี่น้องผมคืน เราเหนื่อยยากกันมาหลายเดือน แต่สิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องวันนี้ก็คือว่า เรามาหยุดความตาย ไม่ต้องการพวกฝ่ายเราเป็นฝ่ายตาย ไม่ต้องการให้พี่น้องเราตายอีกแล้ว ผมรู้ว่าพี่น้องเจ็บปวด ผมก็เจ็บปวด และไม่ต้องเจอคิดจะเจอสภาพอย่างนี้ เพียงแต่ว่า เขามีเป้าหมายกับพวกผมแต่ทั้งหมดพี่น้องที่เคารพ ให้พี่น้องสบายใจได้ว่า เราไม่เปลี่ยนความคิด แต่เราทนไม่ได้จริงๆทนไม่ได้จริงๆก็เห็นใจเถิดพี่น้องเลยขอบพระคุณมากครับ พี่น้องครับ ได้โปรด ฟังผมสักครู่หนึ่ง เรียนพี่น้องว่า วันนี้ เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่เราตัดสินใจด้วยความยากลำบาก พี่น้องครับ พวกผม พยายามทำอย่างดีที่สุด เพื่อให้ประเทศนี้ เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ในเมื่อ การต่อสู้ ของประชาชน ได้เกิดความสูญเสีย เกิดการบาดเจ็บล้มตายมากมาย แล้วก็ไม่มีทีท่า ว่าความตายนี้ จะยุติลงไป ผมเรียนพี่น้องว่า แม้เรา
เราสู้ไม่ได้เพราะเราไม่
ตัดสินใจแน่วแน่ ว่าสู้คราวนี้ ตายเป็นตาย แต่ เราต้องตัดสินใจให้ร่วมกันว่า เราอย่าตาย ให้กับปรากฏการณ์นี้อีกเลย เราหยุดการบาดเจ็บล้มตาย รอวันเวลา ในการมาสู้ใหม่ พี่น้องครับ ถ้า ความเป็นแกนนำของพวกผม
ทำไมมันเที่ยงอย่างเงี้ยมา มาหยุดทำไมตรงเนี้ย
ยังพอมีเหลืออยู่
กูอยู่กินอย่างหมามาหลายเดือนแล้ว
บนเวทีนี้ได้ ถ้าความเป็นแกนนำของพวกผม
กูลำบากขนาดไหนกูมาเพื่อ
ยังพอมีสายใย ที่จะได้สื่อสารจากใจถึงพี่น้องได้
เราก็ต้องคิดเราก็เข้าใจเขาบ้าง
ผมก็ขอประกาศกับพี่น้องว่า
ระบายเลยครับระบายมาเลยครับ
เราขอยุติเวทีชุมนุมแต่เพียงเท่านี้ แต่การต่อสู้ของเรา ยังไม่ยุติ การต่อสู้ ก็จะต้องเดินหน้า ไปตามกระบวนการประชาธิปไตย ต่อไป
ต้องไปร้อนเรียน
พี่น้องครับ
ไม่ต้องไปที่นี่เราไปเรียนเองเลย
ที่บนเวทีก็อาจจะมีเหตุผลของเขานะเพราะว่า พวกตึงเครียด ตึงเครียดเนี่ยเขาจะได้ป้องกันไม่ให้มีการเสียชีวิตกันนะครับก็อาจจะมีเหตุผลครับพวกเราใจเย็นๆหน่อยนะครับใจเย็น
ว่าจะอยู่
ตาย เดินมาว่าคนคนใต้มันเก่ง ทำไมไม่เหมือนเสียงเลยตายอย่างตาย ตายอันนี้ประชาชนตายเลย มันมามอบตัวนี้ตายเลยจะตาย
แม่งจริงเลย
ขนาดยอมมันยังยิงเลย จะฆ่าแกนนำให้ได้ไง
เมื่อกี้ระเบิดลงด้วยที่ตอนแรกอ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
มันตัดแล้ว แม่งตัดแล้ว มันตัดสัญญาณแล้ว
ยิงขึ้นมา
ไอ้แม่งจะปิดประเทศเหรอ ขนาดมอบตัวยังได้ยินเสียงระเบิดเสียงยิงหมดเลยอ่ะ แล้วมาตัดสัญญาณไปแล้วเนี่ย
ใจเย็นนะครับนะผมไปไปไปนับเลยนะดูเสียเงียบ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 ด้านหน้าเงียบแล้วฟัง เงียบแล้วฟังนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวด้วยแป๊บเดียวนะเงียบแล้วฟัง
ตายเยอะเนี่ยมัน